สวายดีพ่อแม่พี่น้องพบกับเฮาอีกแล้วสองขีดปลักหลายพี่น้องตอนนี้ก็ฮออน้ำค้อเป็นทีเดียวป๋อไอ้พี่น้องเฮางกับซีคีเงาถ้าเงาเานี่คือเมื่อบานเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เฮามายาบานเนาะกับบานเกินเมืองนอนของตัวเองเนาะพี่น้องเนาะมาเลาะมาลิ้นไล่ล้วพี่น้องมาเลาะมาลิ้นแคมข้องพี่น้องทะเลทรายอันนี้อันนี้น้ำค้อพี่น้องมือแรงพี่น้องสีอับแส่นน้ำเย็นๆเนี่ยพี่น้อง จิงอะขึ้นระด้อพี่น้องอือโอ้อากาศเย็นขนาดพี่น้องขี่รถแล,ล้วก็ขี่เหงืออีกเติมเน้อพี่น้องเอออน้อของขี่รถก็อาานันยังแรกเนาะหอดวะหอดแล้วหอดบวานเพิ่นขนาดน้องแต่หอดบวานเท่าเนี่มาทางรถก,ก็หอดเนาะแล้วก็เลยขี่เหงือกับพี่เอ็คคือนองบานเนี่ยเย็นขนาดพี่น้องกินลมโซมเดียวเย็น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 ให้สุดพี่น้องอมานั่งงานก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ผมได้บ่เคยนั่งเนาะต้องมันนั่งโดยตัวเองเนาะว่ามันท้าทายกับสีบินสันไดย์เนาะในตกน้ำฮับประกันพี่น้องบอลอดฮัทลิฟว์เงียอย่างเดียวพี่น้องเออเนี่ยเริ่ดๆพี่น้องเริอดแต่ว่าน้ำนี่โอ้เย็นขนาดพี่น้องเย็นต่อต้อไซส์ขนาดเนาะน้ำโค้งพี่น้องน้ำโคองเออ คนบกโนนีนับถังว่าใจแล้วมันบอระซ่าใจบนัย ท่าเรียบเต็มเต็มพี่น้องหอท่าเรียบละเด้อหอดแล้วท่าเรีย, <Yeah. S 1> ยบนะเบิ่งน้ากันโอ้เพื่อต่างประเทศเนาะเพื่อนักท่องเที่ยวบนเป็นต่าง,งประเทศเนาะพี่น้อง แนาของเทียวกัะมาเทียวคือกันมาลินมาเทียวคือกันเนาะมันสิมีประเทศลาวเกาหลีประเทศไทยอ๋อที่เป็นปักทุ่งสารเอกลักษณ์เนาะสามประเทศที่ประเทศทพี่น้องนำาค้งพี่น้องนำโค้งนี่แหละ นำสัส้นๆหลอดกล่องคาเรียบไปเลยขันผ้านี่พื่นใส่คาเรียบร้อยพี่น้องอจินตนาการเนาะขึ้นไปอยู่เพิ่งแล้วก็โดดลงใส่ร่งคาเนาะรับประกันโบเลือดพี่น้อง ຊสู้ควงทุกຜู้พันสวยสູกันเມมือนอายและน้อง 你连。<Yeah. S 2> yeah. หอนแล้วเด้อหอนแล้วหอนแล้วหอนแล้ว